ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MinahStudio ไนน์ นะคะ และตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงแรม Radisson Blu นะคะ ที่แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ อันนี้เป็นโรงแรมใหม่เรานะคะ แต่ว่าเราเคยทำ vlog ไปแล้วคราวที่แล้ว สังเกตน้ำเสียง <laughs> จะเริ่มเหนื่อยแล้วเพราะว่า เดินไปวนตรงนู้น แล้วร้านอาหารปิดมาแล้วรอบนึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปซูเปอร์ข้างๆโรงแรมค่ะ เราตื่นค่อนข้างสายแล้วเราก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นในห้องอย่างอิสระเสรีนะคะ แล้วเราก็ วางแผนว่าวันนี้เราจะไปไหนดี แล้วเราก็ขาดแค่ผักผลไม้จริงๆแล้วเรากินขนมในห้องเราก็ค่อนข้างจะอิ่มแล้วนะ แต่ว่า เราจะออกมาหาทำเล็กน้อย จริงๆที่วนไปเมื่อกี้ก็คืออยากจะเข้าเมือง แล้วก็เปลี่ยนใจไม่เข้าดีกว่ามัน มันไม่ได้หนาวขนาดนั้น แล้วการเดินก็ทำให้เราร้อนแต่เรารู้สึกว่าอากาศช่วงเนี้ยยังไม่ได้ดีมากแน่นจมูกนิดหน่อยค่ะทุกคน ตอนนี้เราพาทุกคนมา survey หน้าบวมนิดนึงนะคะ กินแป้งเยอะมาก และ survey ฟิตเนสสำหรับวันนี้ค่ะ อยู่ที่ชั้น สิบแปด นะคะ เราจะไปเดินเล่นหาอะไรกินนิดนึง แล้วก็ถ้าได้เข้ากลับมาเร็วจะมาฟิตเนสนิดนึง ช่วงนี้ชอบออกกำลังกายมากเลยค่ะ เพื่อ เอ่อการคอบ่าไหล่ที่มัน ไม่ติดตึงนะคะ เย้ วันนี้นะคะจะไปเที่ยวแบบขี้เกียจและอยู่ใกล้ๆค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะไปถึงไหน เก๋อะมีความ curve ด้วยอะเก๋เวอร์ ก็มีส่วนที่ยกน้ำหนักนิดนึง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูอันนั้นกันนิดนึงดีกว่าสระว่ายน้ำ อันนี้เป็นขั้นบันไดน่าจะประมาณ สี่สิบ เซนแล้วก็ขั้นเตี้ยก้าวเดินสะดวกมากเลยค่ะ โชคดีมากเลยค่ะ ไม่มีคนค่ะ ถ่ายแล้วไม่ติดใครนะคะสระว่ายน้ำจิ๋วมากเวอร์ ไปดูวิวกันหน่อยดีกว่าทุกคน และนี่คือวิวแห่งมหานคร แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ ช่วงเวลานี้คือประมาณบ่ายสองโมงครึ่งค่ะทุกคน มี พระจันทร์โผล่มาแล้วนิดนึง เฟิร์ตโรงแรมใหม่ชั้น สิบแปด ค่ะ พาทุกคนมาเยี่ยม crew room ค่ะ อยู่ที่ห้อง ชั้น สี่ นะคะ ศูนย์สี่ศูนย์สี่ เขาจะเขียนไว้ในคีย์การ์ดเลย เราต้องมีคีย์การ์ดนะคะ ถึงจะเข้ามาได้ ถ้าไม่ใช่ลูกเรือก็เข้ามาไม่ได้เช่นกัน อภิสิทธิ์เฉพาะลูกเรือ เริ่มทำตัว เริ่มทำตัวให้เป็นคนที่มีอภิสิทธิ์นะคะ ง่ายๆก็คือจะเหมือนห้องนอนอันนึง แล้วก็มีไมโครเวฟให้แค่นี้จบค่ะ คือ map ที่แจกฟรีในห้อง crew room ค่ะทุกคน แคปทันไหมคะ มีสองอันนะคะ ไปแฟรงก์เฟิร์ต Main เอ เอ็ม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Corn Cornstar Bird Watch ไม่กล้าอ่านเลย <laughs> กลัวออกผิด ประมาณนี้ก็จะบอก route รายละเอียดให้นะคะทุกคนแคปค่ะแคป ระวังอย่าดูผิดนะ ตอนนี้นะคะ เราพาทุกคนขึ้นมาชมวิวที่ชั้น สิบหก ค่ะ ฉันชอบทำ vlog มินอาเป็นสาย vlog ทำแบบ TikTok คลิปสั้นบ้างไหม ดีโอท่องเที่ยวอิตาลีนะคะ เป็นแรงบันดาลใจค่ะ วันนี้พี่สาวหน้าบวมแป้งนิดนึงนะคะ ก็จริงๆออกไปเดินเล่น ในเมืองก็ทำได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ไปค่ะ เพราะว่า <laughs> เราให้ข้ออ้างในเรื่องของอากาศหนาว แต่อากาศก็ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ สิบห้า ขี้เกียจมากเลย อะไรนะคะ รู้สึกว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งน่าจะง่วง แล้วก็ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่ร้านอาหารยังไม่เปิดค่ะ อีกสองชั่วโมงถึงจะเปิด ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่ง ร้านอาหารจะเปิดห้าโมงครึ่ง แล้วก็ ดูวิว วิวท้องฟ้าเป็นแบบมี something อะค่ะทุกคน มีคลื่นพลังงานบางอย่างอยู่บนท้องฟ้าค่ะทุกคน มันคือนางฟ้าหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเดินออกไปทางนู้นนะคะ จะเป็นร้านอาหารไทยอาหารจีนที่เราไปกินข้าวที่ตอนนี้เราเปลี่ยนแผน อะไรนะคะ ระดับเปลี่ยนแผนทุกวินาทีแบบเป็นคนที่เปลี่ยนแผนเก่งมากค่ะอ้ำนะคะกำลังจะเดินไป ร้านอาหารจีนค่ะ ตอนแรกคิดอยู่ว่าถึงร้านอาหารจีนแล้วพอเสร็จแล้วมีการสับสนของความคิดนิดหน่อยว่า หรือฉันจะเข้าเมืองดีเป็นอย่างนี้ทุกรอบค่ะ แล้วก็ต้องดูแบบคือมันต้องดูสังขารด้วยว่าเราไหวไหมอะไรเงี้ย แล้วก็เช็คอนาเช็คอากาศอะไรใดๆ คือแบบมันจะมี condition เงื่อนไขในการใช้ชีวิตระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เมื่อกี้กินขนมมาจากห้องก็คือยังอิ่มอยู่ แล้วพอสักพักนึงก็รู้สึกหิว กินแป้งหนักมาก แล้วก็หน้าบานหนักมากทุกคน อ้วนมาก แล้วก็รู้สึกว่า ล่าสุดที่เราไปฟิตเนสมาแล้วแบบ คางมันยุบแก้มมันยุบทุกคน เราแบบมีความ happy มาก แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ากินข้าว อิ่มเร็วเดี๋ยวไปฟิตเนสดีกว่า แค่ ออกมาเดินสูดอากาศน่าเข้าเมืองมากเลยแต่ว่าเดินไปสักพักหนึ่งน่าจะหนาวกลัวหนาว แล้วก็กลัวไม่สบายทุกคนไม่อยากอยู่กับความกลัวแต่ว่าเกรง โรงแรมนิดนึงนะคะ โรงแรมคือตึกนั้นค่ะ เดินเดินออกมาแล้วก็ข้ามถนนมาทางนี้นะคะ แล้วมาทางนี้นะคะ ก็ตรงไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายขึ้นรถค่ะ ซ้ายขวา ไม่รู้ขึ้นฝั่งไหนเหมือนกันทุกคน ก็จะมีเบอร์รถอยู่ที่ป้ายนะคะว่ามีเบอร์อะไรเบอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอะไม่ได้ซื้อ มันจะมีแต่แล้วมันก็จะมีไม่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  มันก็จะมีแต่แล้วก็มีไม่นะคะทุกคนแล้วอะไรนะคะ เราก็ยังไม่มีซิมโกโมยังไม่ได้เปิดแพ็คยุโรปค่ะ พอคิดว่ามาแค่ครั้งเดียว แล้วก็ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ ว่าจะมากินซ้ำหรือเปล่า ถ้าเดินหาร้านจีนไม่เจอนะทุกคนค่ะนี่ก็เป็นการเดินเล่นรอบๆโรงแรมของมินอานะคะ แล้วก็อายายจ้าวันนี้ ทักทายกับแฟนคลับนะคะ ยินดีต้อนรับแฟนคลับทุกท่านทั้งทั้งแฟนคลับ ที่ดั้งเดิมที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ตอนเปิดช่องนะคะ since สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะคะจนกระทั่งมี MinahStudio ไนน์ในวันนี้นะคะ และวันต่อๆไป อะไรนะคะ คอนเทนต์ก็จะแบบตัดไปตัดมา แต่บางคนก็ชอบแบบตามดูเที่ยว แล้วเดี๋ยวเราต้องบ่นอะไรให้แฟนคลับฟังแล้วก็บ่นการอัปเดตวันนี้นะคะ วันนี้มาในสภาพที่นอนเต็มที่แต่ก็ยังไม่หายเหนื่อยอยู่ดียังไม่หายง่วงอยู่ดีนะคะทุกคน เป็นอย่างนี้ประจำเราจะเดินหาร้านจีนโดยที่ จะหาเจอไหมเนี่ยวันเนี้ยแมปก็ไม่ได้ปักมาจริงๆเดาว่ามันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า มางงๆอีกแล้วค่ะทุกคน หลงทางเสียเวลาหลงเธอละเป็นยังไงเจอร้านจีนกันไหมคะวันเนี้ยเดินในแมปอะบางทีมันจะงงๆทุกคนหนูไม่เหนื่อยแล้วหนูไม่หนาวแล้วหนูก็เปลี่ยนใจเดี๋ยวหนูจะเข้าเมืองนะคะ พี่งงกับหนูมากเลยค่ะ ร้านอิตาลีตรงนู้นมันก็เปิดห้าโมงครึ่งแล้วก็ร้านนี้ก็ปิดเปิดห้าโมงครึ่งเหมือนกันทุกคนแอบหาของกินยากเหมือนกันนะเขามีแบบเป็นบางเวลาเวลาเราก็ก็ไม่ตรงกับเวลาเขา ไปแผน A ที่เราเตรียมมาเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แผน B ไม่ประสบความสำเร็จค่ะร้านอาหารปิดหมดเลย ปิดบ่ายสามเปิดอีกทีห้าโมงครึ่งนะคะ เราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆกับร้านอาหารอิตาลีตรงฝั่งนู้นค่ะ เราก็เลยจะเดินกลับมาผ่านหน้าโรงแรมครั้งหนึ่ง ถือเป็นแฟรงก์เฟิร์ต day tour ค่ะ แต่ถ้าเข้าเมืองก็คือต้องเดินเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้หน้าบานเดี๋ยวจะไปวิ่งจ็อกกิ้งสัก สิบห้า นาทีเพื่อลดไขมันแก้มค่ะทุกคน <laughs> ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ล้มเหลวอะไรมันยังไม่ได้failure กับการไปหาอาหาร แล้วก็ร้านอาหารปิดนะคะ เพราะว่ามันมีเวลา แบบเอาแน่เอานอนกับน้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีอะก็จะรู้สึกว่า ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นตื่นแล้ว แล้วพอสักพักหนึ่งน้องก็จะง่วงค่ะทุกคนเออ Raven Cross สามตา อีกาสามตาทุกคน เรากำลังเจออีกาสามตา เดินผ่านสวนสาธารณะ ขอบคุณที่มาเป็นคอนเทนต์ให้ผมนะคะ นี่ เราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันอีกแล้วและนี่คือโรงแรมของเรานะคะสวนที่เต็มไปด้วยอีกา เป็นไงบ้างคะชีวิตวันนี้ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเมื่อกี้จะไม่เหนื่อย เดินไปตรงนู้น สวัสดีพวกอีกา ฝั่งซ้ายเป็นถนนอันนี้ ถนนข้างหลังโรงแรมค่ะ เราจะเดินไปฝั่งนู้น คนจูงเด็กให้เดินทางขวา อนุมานถูกไหมคะ ผู้หญิงและเด็กก็คือตรงนี้มีอยู่สองคนผู้หญิงและเด็กพอดี มีพี่อ้ำกับน้องมินอานะคะ มาด้วยกันสองคนค่ะ ไม่เหงาเวอร์ ว้าว ยาว ผมพาคุณมาดูรถไฟแล้วเป็นหนึ่งวัน ที่ร้อนแดดเหลือเกิน ที่แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ เป็นการเดินเล่นหนึ่งวันที่ร้อนแดดเหลือเกินที่แฟรงก์เฟิร์ตค่ะทุกคน เอามาคือประมาณแบบ ศูนย์องศาสี่องศาหรือลบสี่องศาก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าน้ำค้างตามหญ้าตามอะไรเงี้ย แข็งหมดเลยทุกคน แล้วก็หนาวมากหนาวแบบไม่ไหวแล้วแฟรงก์เฟิร์ตที่แล้ว แล้วเราก็เดินไป ดี เอ็ม กล้าหาญมาก แล้วก็มันจะมีห้างข้างๆ ดี เอ็ม เนาะที่เราไปคราวที่แล้ว คราวนี้ เราจะไปห้างอีกแล้ว ไปซุปเปอร์ พูดซ้ำเรียกว่าเรียกได้ว่าเข้าสู่ซัมเมอร์ของเขานะคะ เราก็จะพบเห็นกับดอกเดซี่ทั่วไปตามสนามหญ้าค่ะ พบกับต้นไม้อะไรก็ไม่รู้อีกแล้วที่เราไม่เคยพบมาก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจะพาพวกคุณไปซูมดูต้นไม้กันอึ๊บพวกคุณเห็นอะไรไหม อ๋อ ชมต้นไม้ประจำวัน ว้าว <laughs> ส่งพลังก่อน คนพอเจอยุโรปคาร์แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ เราจะเจอกับห้าง ขออนุญาตสะกดคำด้วยตนเองนะคะ แสงคือสวยมากแล้วเข้ากล้องก็คือแสงสวยไปอีก ห้างจะชื่อว่าเวนอสนะคะ งงมากเข้ามาคือแบบหลงทางอ่ะ หลงทางเสียเวลาแล้วหลงเธอละคะ ซอยผิดไปนิดนึงเธอ อันนี้ก็คือหน้าปากซอยนะคะ เข้ามาแล้วก็คือเดินเข้ามาทางนี้ค่ะ เข้าซอยผิด จะเจอแล้วจะเจอแล้ว เอออะไรของคุณคะงงมากเลยค่ะ จะเจอไหมคะเนี่ยวันนี้เขาคือแบบโคตรซับซ้อน นี่วนมาจะครบรอบอยู่แล้วยังเข้าไม่ได้เลยนะเขาว่าเหมือนแบบลูกศรอะต้องไปเข้าทางนู้นทุกคน แต่ก็คืออ้อมโลกไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้ของกินแล้วถ้าวีโนสไม่เปิดแต่เราเข้าใจว่าเปิดแต่ยังหาทางเข้าไม่ได้ ก็จะข้ามไปซูเปอร์ฝั่งนู้นทุกคน อ้อมมาจากครบโลกนะคะทุกคนก็เจอทางเข้าแล้วค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นนะทุกคน แล้วก็ feel ของขายยกลังนะทุกคน น้ำมันมากรอกเป็นแกลลอนแกลลอนเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ เป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่น ฉันมาทำอะไรที่นี่ มีแบบความท้องถิ่นแล้วก็แบบความอะไรแปลกๆ และเขายังใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากโฟมกันอยู่ค่ะทุกคน ตอนมาซื้อเศษปลาแซลมอนค่ะ เห็นเมื่อกี้มี tourist เขาถ่ายได้แล้วเขาไม่ได้ว่านะคะ เราก็เลยถ่าย เธอพอเห็นเขาถ่ายแล้วเขาไม่ว่าเราถ่ายใหญ่เลยค่ะ ฟินกับกล้องนะคะ มีอาหารสดขายค่ะ tourist ค่ะไม่โดนด่าค่ะถ่ายใหญ่เลย มีตู้ชีสตู้อะไรต่างๆนะคะค่ะได้ผลไม้ก็คือแอปเปิลเขียวหนึ่งหนึ่งลูกถ้วนค่ะทุกคน แล้วมันก็คือซูเปอร์ท้องถิ่นเล็กๆนะคะ เราจะซื้อเครื่องปรุงเล็กน้อย ซึ่งวันนี้ก็น่าจะได้เป็นซูกินี่ค่ะ I'm gonna cook um basil ก็จะเป็นกะเพรานะคะ มาจากอิสราเอลค่ะทุกคน basil salmon and um zucchini นะคะ งงค่ะ ของในซูเปอร์วันนี้ เก้า ยูโรค่ะทุกคน เราจะไปประกอบอาหารทำกันเองเฉย มาหลังห้างอะมันจะ feel แบบนางเอกช่องเจ็ดกับโกดังร้างมากเวอร์ ตอนนี้เราได้ของสดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกินกัน จะตามรอยมินอามานะ มันยากมากเลยอะตรงเห็นไอติมวอลตรงนั้นนะทุกคนเดินเข้ามาจนสุดนี้เลยนะ แล้วก็เดินเข้าห้างตรงนี้ค่ะ ห้างแบบประตูมันอยู่ข้างหลังค่ะทุกคน ว้าว โอ้ เล่นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอันเล็กๆอีกอันซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อยีรัตค่ะ ดูแบบซูเปอร์แขกๆ แล้วก็มีลูกเดทอยู่น่าซื้ออยู่ทุกคนสิบกว่าเหรียญนะคะ ลูกใหญ่ๆแบบน่ากินมาก feel แบบแค่แขกอะตุรกีตุรกีนิดนึงอะทุกคนซูเปอร์แขกที่แท้จริง ถ้าทุกคนมาที่นี่ทุกคนต้องเข้าสองซูเปอร์เลยนะคะ แล้วก็จะได้พบกับหม้อต้มกาแฟที่เขาเอาไปคนๆในทรายให้มันเดือดนะคะ เก๋มากเลยอะแขกๆทุกคนแบบ feel เหมือนไปตุรกีมากเวอร์ทุกคน มากซื้อชิ้นเดียวก็ขายค่ะ บอกว่าจะ low carb คะความสุขของนักท่องเที่ยวแหละดูออก เด็กที่ไหนบอกว่าจะ low carb คะ เด็กที่ไหนจะ low carb คะหน้าบานแล้ว หนูต้อง diet แล้วนะคะ รู้ไหม เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไม่มีแรงเดินกลับโรงแรมใช่ไหมคะ อันเดียวยังไม่เท่าว่าซื้อแล้วกัดหล่นจะได้กินหรือเปล่า อืม อร่อยขนาดไหน มันจะมีเด็กคนหนึ่งที่เขาชอบกินโรตีอะค่ะ โรตีใส่ไข่อะค่ะ ราคาประมาณหนึ่งยูโรค่ะทุกคน วิถีนักท่องเที่ยวแหละดูออก อร่อยประมาณนึงแต่ standard กลางๆ ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น ว่างๆก็มาชิมกันได้ค่ะ คือรู้สเปคนะคะทุกคนจากโรงแรม Radisson Blu เลี้ยวซ้าย มีซุปเปอร์โกดัง warehouse ซึ่งลักษณะเหมือน โกดังถ่ายหนังช่องเจ็ด <laughs> โกดังร้าง แล้วก็ซุปเปอร์แขก รู้สเปคโรงแรมเลี้ยวซ้ายที่ใกล้ที่สุดซูเปอร์ ก็น่าจะเป็นสองซูเปอร์นี้ค่ะทุกคน เสียง soft ลงมาทันที ผ่าน feel แบบบ้านเล็กๆในสวนนะคะ สดทำกินเองค่ะ กินกับกะเพราแซลมอนไม่ใส่พริกค่ะ ฐานะอย่างเรา และสุขภาพที่คุณคู่ควร หอมกะเพราหนักมากทุกคน อันนี้ก็คือแบบเพิ่งต้มขึ้นมาร้อนๆเลยนะคะ อืม มันดีตรงแบบความร้อนแล้วก็ความเค็มที่เราเลือกได้ค่ะ น้องต้องกินแบบจืดๆ เพราะว่าน้องร้อนในง่ายนะจ๊ะ แฟนคลับรู้โลกรู้ แต่นี่มันดีต่อสุขภาพจริงๆหรือเปล่า ร้อน อืม ซุกินี่ที่ผมชื่นชอบ รสมันนิ่มแล้วมันก็ย่อยง่าย <laughs> ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ชีวิตมนุษย์ป้าการกินที่ต่างแดน การต้มผัก แล้ววันนี้เรามี นี่มัน อะไรนะคะ ช้อนตักมัทฉะก็มาค่ะ เรามี special กระเพรา ซึ่งเป็นกะเพราท้องถิ่น รสชาติเผ็ดมันจะแบบ light ๆ แต่ว่าตัวต้นเนี่ยมันจะแบบเด็ดง่ายมากเลย เดี๋ยวเอามาให้ดู ต้นจะเป็นแบบนี้ทุกคน เคยกินครั้งหนึ่งที่อิตาลี มันจะเด็ดง่ายแล้วก็ก้านเขาจะนิ่มมากเลยทุกคน ก้านนี่แบบแทบจะกินก้าน แทบจะใส่ลงไปทั้งต้นได้เลยอะทุกคน แต่รสชาติเขาจะ light ๆนะ ทางเรากินแล้วยังไม่ค่อยโดน เรารู้สึกว่ากะเพราไทยอะเลิศกว่า เมื่อกี้ก็คือผัดแล้วแบบหึ่งหอมมาก อืม แต่เราก็ยังแบบ prefer กะเพราไทยมากกว่า ปลาแซลมอนก็คือ มีความนั่งเลาะไปแล้ว หนึ่งอัตรา นั่งเลาะ นั่งเลาะ เลาะเกล็ด เออ เลาะเกล็ดเลาะหนังทิ้งนะคะ แล้วก็คือใดๆ อุ้ย เอา จริงๆทางเรามีช้อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปหยิบ <laughs> เราจะใช้ช้อนนี้ไปก่อน อืม มันเป็นกะเพราแซลมอนที่ รสชาติ light ๆ ไม่แย่ <laughs> เมนูสุขภาพของมินอาในวันนี้ค่ะ เมนูแบบห้าไม้ตาย แต่ถ้าให้ฉันเลือกกลับไปเกิดใหม่เมื่อกี้ ฉันกินอาหารไทยก็ดีนะ ง่ายดี แล้วตอนแรกที่เขาไม่เปิดอะ เดินไปเดินมาทำคอนเทนต์แป๊บเดียวสองชั่วโมง กลับมาก็คือแบบ later ร้านอาหารก็คือเปิดแล้ว ใกล้ๆตรงเนี้ยก็คือมีร้านอิตาลีด้วยนะ อิตาเลียน อืม คราวหน้าอาจจะกลับไปกินอาหารไทยหรือไม่ก็อาหารจีน อีกรอบอาจจะไม่ทำอาหารเอง เพราะว่า ใช้เวลาเยอะเหลือเกิน แต่ว่าก็ฟินดีสุขภาพดีค่ะวันนี้ ขอบคุณ วันนี้ทุกคนกินจนอิ่มแล้วขอถ่ายนิดนึง เพราะว่า อันนี้อร่อยมาก Red Velvet ที่เป็นแบบคัพเค้กอร่อยมาก อันนี้ก็อร่อยมาก เค้กที่เป็นแบบ feel คล้ายๆมัฟฟินบลูเบอรี่แต่ว่าอาจจะเป็นแบบอะไรบางอย่างอะแล้วก็ขนมปังอันนี้ <laughs> อร่อยมากทุกคน เด็กคนไหนบอกว่าจะไม่ overfeed คะ เด็กคนไหนบอกว่าจะกินนิดเดียวกินแค่พออิ่มคะ เดี๋ยวไม่มีแรงทำงานแหละแก